เหตุการณ์ทางธรรมชาติ เช่นตึกถล่มนี่คือแนวหน้าของเหล่าฮีโร่
เฮ้ยพวกมึง เพื่อนไม่คบมันทำสกู๊ปเคนายว่ะ
เฮ้ยดีเลย อยากไปออกทีวีครั้งแรก
ช่วยทำตัวให้มันเหมาะสมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยผมปีเตอร์ปาร์เกอร์เองผมไปด้วย
แต่เดี๋ยวไอ้ไฟมึงไม่เกี่ยว
และนี่คือเคนาย เจ้าหนูนี่ชื่อซาบะเป็นหมาฝึกหัด
สวัสดีครับพี่
และนี่คือสุนัขค้นหามากประสบการณ์มันชื่อว่าเจ้าเคนายอเมริกันพิทบู
ฉันหิว เอามากินหน่อย
พวกเขาเอาเคนายมาจากที่ใด
ของเราอ่ะเป็นทีมอาสาใช่ไหมสุนัขของพวกเราเนี่ยคือสุนัขที่เราเป็นเจ้าของอยู่แล้วอยู่ที่บ้าน
อ๋อเป็นเจ้าของอยู่แล้ว
ขอกินได้ไหม หนอ
ธรรมดาไป
หิว
เราก็เลยฝึกให้มันค้นหาคนหายได้ด้วย
อ๋อ ถ้าเกิดแบบว่าเราซ่อนตังเมียแล้วเมียเราเลี้ยงสุนัขค้นหาเนี่ยมันจะหาเจอไหม
ได้
ไม่ต้องเลี้ยงหมานะคนอย่างพี่อ่ะ
เขาเคยอารมณ์ไม่ดีแง้มไหมครับ
เคยครับ
แต่เขาไม่แง้ม
จริง
สอบปีหน้า
ใช่เพราะว่าเขาจะสอบปีละครั้ง
อ๋อ หนูต้องสอบให้ติดนะลูก ชื่อเคนายเลย เฮ้ย พี่เคนาย เคนายเขากู้ช่วยมาประมาณกี่เคสได้เลยครับ
ไม่ได้นับเลยค่ะ
ไม่ได้นับเลยเหรอ
เยอะมากเฉพาะคนเจ็บช่วงวันแรกๆคือทีนี้แหละ
ช่วงวันแรกๆก็เป็น อ๋อ
สุนัขเคนายมันทำงานได้กี่ปีครับ
รับงานนี่ได้ประมาณกี่ปี
สุขภาพหมาเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหมาเราเองอยู่แล้ว
อันนี้เขาคือพันธุ์อะไรครับ
อเมริกันพิทบูค่ะ
อเมริกันพิทบูเลยโอ้โหความแข็งแรงเขาไม่เคยแง้มใครใช่ไหมครับ
หิวได้ยินไหมว่าหิว
งานนี้แหละ
มากหิว
ถ้าเกิดสั่งให้เขาแง้มเขาแง้มไหม
ไม่มีคำสั่งนี้เลย
ไม่มีคำสั่งนี้ในระบบใช่ไหมครับ อ๋อ แสดงว่านายไม่กัดนะเพื่อน
จับได้เลยครับ
จับได้เหรอ
คนปกติใครเขากล้าไปจับพิษบูเล่นๆวะเฮ้ย
เฮ้ย
หัวนุ่มเลย
นายสนใจแต่อาหารในมืออย่างเดียวเลย
อกไก่
อันนี้ต้องสต็อกไว้กี่เม็ดครับ
อ๋อมีอันเดียวครับ
อ๋อมีอันเดียว คนนี้ชื่ออะไรครับ
โอเลี้ยงครับตัวนี้โอเลี้ยง
โอเลี้ยง
นี่คือเคนายที่ไฟแรงมาก
6 ขวบ
ใช่ครับ
เออ
เป็นพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ด
กว่าจะได้ทำงานนี่มันฝึกนานไหมอ่ะ
อันนี้ฝึกกี่ปีถึงเริ่มงานได้
ว้าว
ฝึก2 ปี
สวัสดีครับ
ฉันว่ามันฉลาดเกินไปอ่ะ
อันนี้อาหารจริงเหรอพี่
อาหารอกไก่ต้มครับผม
ไอโอเลี้ยง ฉันเริ่มอิจฉาแกแล้วไอโอเลี้ยง เคนายเนี่ยมีแต่คนมาลุมถ่ายรูปอะนะ
เขาอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยเขามีทะเลาะกันไหม
อาจจะมีครับบางตัว
ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกัน รู้วิธีเปิดโหมดการทำงานของเขา
อ๋อ เปิดโหมดเขาเปิดโหมดยังไง
ซาบะยังหาอยู่ครับ
อ๋อ ยังหาอยู่อ๋อลืมไปลูกขอโทษ
ก็เขาบอกอยู่ว่าเป็นเด็กฝึกงานมึงจะไปบูลลี่ทำไม
อย่างนี้ถ้าเกิดเวลาทำงานเขาเปิดโหมดการทำงานต้อง
เปิดสวิตช์ก่อนฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เปิดยังไง
พร้อมไหมพร้อม
ถ้าเจ้าโอเลี้ยงเห่า3ทีเนี่ยแปลว่าพร้อมทำงานแล้วเปิดโหมดได้
ปึ๊บ
แล้วก็ให้รางวัลเสร็จปุ๊บพอเขาเปิดสวิตช์เห่าแล้วปุ๊บเราก็จะสั่งให้เขาค้นหาเข้าไป
ตอนนี้คือตื่นตัวพร้อมทำงานแล้ว เจอใครที่นั่งอยู่
นั่งหรือนอน
อ๋อ
ผู้ประสบภัยจะตั้งนั่งหรือนอนนะ
อ๋อคือเขาจะรู้ด้วยตนเองว่า ถ้าเกิดเจอคนนั่งคนนอนหรือคนที่อยู่กับพื้นเนี่ยเขาก็จะเห่าเรียกเรา
มีคำสั่งในการปล่อยเขาถ้าเกิดค้นหาคนที่เป็นผู้บาดเจ็บอะไรเงี้ยจะเป็นคำสั่งอีกแบบนึงค้นหาคนที่เป็นคนตายจะเป็นอีกแบบแต่ว่าตัวชุดคำสั่งครับมันจะแล้วแต่เจ้าของเขาจะตั้งว่าไงจะปลดปลอกคอแล้วบอกว่าค้นหาคนตายเนี่ยเราก็จะปลดปลอกคอเหมือนกันแล้วเราก็จะบอกว่า ซิก เขาจะจำ
อ๋อ
คำสั่งอันแรก
เห็นกินจุขนาดนี้เจ้าเคนายเนี่ยตัวท็อปเลยนะ ถ้าแกจำเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้นี่คือการทำงานของกรุงเทพมหานครตอนช่วยเหลือนี่คือเจ้าหน้าที่จากหน่วยต่างๆที่มารวมตัวกันและถ่ายทอดสดไปให้ผู้ว่าดูโอ้ยจริงจังมาก ใช่ครับเจ้าสี่ขาพวกเนี้ยอุ้ยช่วยเจ้าหน้าที่เต็มที่เลยเจ้าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยฉันชมเลยนะอุ้ยมันกินเก่งมันกินเก่งมาก
อันนี้คือกล้องที่ถ่ายภาพไปตรงใช่ไหมครับ พี่เป็นคนเจ็บเหรอครับพี่
ครับ
เป็นคนเจ็บเหรอครับอ๋อโอเค
มึงว่าอยู่ดีๆเขาจะไปนอนให้ไม้ทับขาเล่นให้บ้า ให้พวกแกรู้จักการทำงานแบบเป็นระบบมานะมันไม่ใช่ว่านึกจะเคลื่อนนึกจะขยับอะไรก็ได้เพราะทุกอย่างที่ทำไปคือความปลอดภัยของผู้ได้รับบาดเจ็บมานะ
พร้อมแล้วก็เรียกนะครับแล้วก็ช่วยให้อาหารในคนข้างๆนี้ด้วย
ฉันรู้ว่าเจ้านายมีอกไก่อยู่นะฉันรู้
เจ้าหน้าที่เขาจะเคลียร์ทางคร่าวๆนะเพื่อให้เจ้าหนูเคนายพวกเนี้ยเข้าไปสำรวจแล้วก็ส่งสัญญาณกลับมา
เนี่ยตอนนี้
และนี่คือสุนัขช่วยเหลือหรือสุนัขดมกลิ่นของเอกชนนั่นเองทำงานดีมากไอ้หนู เนื้อก็เคนายยังมีเจ้าตัวนี้อยู่
ค้นหาเหรอพี่
ไม่ครับ
อันนี้งูกู้ภัยของผมของงูพี่เฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับเคนาย
ไม่เกี่ยว
เอามาอุ้มไม่เฉยอ๋อโอเคครับพี่ เอาละ